นะคะ ตัดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ขอเสียงตบมือให้กับดีไซเนอร์ด้วยนะคะ ข้างหลังมีโบด้วยค่ะ เพราะว่าดิฉันบอกแล้วว่ายังไงก็อย่าให้ ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะคะความเสี่ยวไม่ปราณีใครด้วย ไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่ไร้สาระไม่นะคะ เดี๋ยวอยากจะขอร้องเพลงให้กับ ผู้หญิงหลายๆคนที่มีนมแต่ไม่ค่อยมีมันสมอง ประเภทแบบอกหักก็ฆ่าตัวตาย แฟนมีชู้ก็ร้องไห้ ไร้สาระ คนที่รักเราจริงมีแม่คนเดียว นอกนั้นก็ต่างคนต่างไป ไม่ใช่มัวแต่มันนั่ง <laughs> อีปอบ จะขอร้องเพลงน้ำตาสีม่วงนะครับเป็นเพลงในอัลบั้มคอนดิชั่นใครสนใจสามารถโหลดกันไปที่ดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์หนึ่งเก้าค่ะพี่อย่าจ้องอย่างนั้นสิคะหนูมีอารมณ์มากเลยค่ะพี่แกจ้องหนู พี่คะเคยยังคะ อร่อยนะคะ พี่คะหอมแก้มไหมคะ คุณพี่คะ จูบปากไหมคะ สเปคเลย พี่เคยหรือยังคะ ถั่วดำค่ะ กระเทยกับชะนีนี่ต่างกัน เขาบอกผู้หญิงเนี่ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ แต่กระเทยอะ ถั่วดำเอื้ออาทรค่ะ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะคะต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พี่อยากได้ ไอโฟน ห้าไหมคะ ไม่เอาเด็กๆอยู่เยอะแหมไม่กล้าคุยเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงน้ำตาสีม่วงก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะอยากจะสนับสนุนนะคะเกษตรกรของไทยข้าวของเรารับรองได้นะคะโดยกระทรวงพาณิชย์ของเรานะคะแล้วก็ทีมงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลชุดนี้นะคะบอกว่าข้าวของเราสะอาดปราศจากสารเคมีแน่นอนเพราะว่าโครงการของเราก็คือส่งไปสู่ทั่วโลกเลยนะคะถือว่ายังไงแล้วก็มันเป็นอาชีพของเราไม่มีใครหรอกค่ะที่จะทำร้ายอาชีพของตัวเองไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเผาบ้านตัวเองนะคะขออนุญาตร้องเพลงน้ำตาสีม่วงค่ะมอบไปกับน้องๆทุกคนที่เสียใจแต่ไม่ยอมฆ่าตัวตายเพราะผู้ชายคนเดียวค่ะ ระหว่างแม่กับผัวเลือกใคร น่ารักมากเด็กๆก็อย่างนี้แหละลูก โตไปก็รู้ เดี๋ยวว่าแต่ใครดูป้าสิ ส่งเสียให้แม่ทุกเดือน เดือนละสามร้อยแต่ผัวป้าสิคะเดือนละสามหมื่นใช่ไหม เฮ้ย เอาระหว่างผัวกับแม่เลือกใครใครเลือกผัวตบมือค่ะ ไฟต่ำ ใครเลือกแม่ขอเสียงค่ะ ขอให้จงเจริญแล้วคุณว่าดิฉันเลือกใครระหว่างผัวกับแม่ ผิดเลือกผัวถูกต้องค่ะ พี่พี่เป็นผัวหนูไหม พี่เคยฟังเพลงไหมจีบได้ผัวกูตายแล้ว อ่า น้ำตาสีม่วงค่ะ